สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล มื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศงานบุญ ทำบุญหาพ่อ บ้านยายเพ็ญเด้อค่ะเด้อ อ่ะ นี่คือ หน้าบ้านละค่ะ หน้าบ้าน บ้านแม่บ้านพ่อของยายเพ็ญนะคะทุกคน อ่ะ บรรยากาศตอนเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเป็นงานแล้ว อันนี้คือ หน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ หน้าบ้าน บริเวณบ้านแม่ยายเพ็ญก็จะเต็มไปด้วย เต็นท์กางเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอากาศร้อนค่ะทุกคน แดดแรง สถานที่ตรงนี้ก็สิ กางโต๊ะเก้าอี้ต้อนรับแขกที่มาร่วมทำบุญเนาะค่ะ นี่ก็สิเป็นที่ให้ พระสงฆ์เพิ่นนั่ง กองบุญ กองบุญเฮาอยู่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ กองบุญนี่ เฮายังบ่ทันได้เอาออกมาเอเนาะค่ะ แถวบ้านยายเพ็ญเขาเรียกว่าเอ กองบุญเนาะค่ะ จะเป็นพวก ผ้าขาวม้า ผ้า สลุง ผ้าถุง ค่ะ เขาจะมาพาดใส่ ในราวนี่เนาะค่ะ ในราวไม้ คือพ่อยายเพ็ญเด้อค่ะเด้อ พ่อพิมพา เจียงศรีค่ะ นี่คือกองบุญ อันนี้จะเป็นพวก ที่ยายเพ็ญ อาจจะซื้อถวายวัดเนาะค่ะเนาะ เป็นพวกเตาแก๊ส เตาแก๊ส เตาฟู อันนี้ตู้กับข้าว อันนี้คือเขาจะถวายวัดนะคะ ถวายวัด ใหญ่พอสมควรเนาะค่ะเนาะ บอกแขกเยอะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 18 ตอนเย็น มื้อนี้คือเฮาเตรียมงานอย่างคักเลยค่ะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นถ้วยชาม ถ้วยชามที่เฮาจะ ถวาย ทางวัดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ทุกอย่างที่ยายเพ็ญซื้อ อยู่บ้านยายเพ็ญขนมานี่หมดแล้วค่ะ ทุกคน ขนมานี่หมด ค่ะ ถ้วยชาม หม้อ เนาะค่ะ นี่คือจะถวายวัด บรรยากาศตอนเย็น ตอนเย็น บ้าน แม่ยายเพ็ญ บ้านแม่ยายเพ็ญเด้อค่ะเด้อ นี่นะคะเด้อ นี่คือ หมอเฮาจะต้อนรับแขกที่จะมาร่วมทำบุญเนาะค่ะ จะกางโต๊ะกาง เนี่ยเต็มไปหมดแล้วค่ะ โต๊ะเก้าอี้ กางไปหมด ด้านหน้าก็จะเป็นห้องครัวเด้อค่ะเด้อห้องครัว ชมความพร้อมเนาะค่ะเนาะจ่อมือมาแล้วค่ะทุกคน จ่อมือมาแล้วอันนี้ก็จะเป็นพวกส่วนเครื่องดื่ม เครื่องดื่มเครื่องดื่ม ส่วนเครื่องดื่มเนาะค่ะเนาะ เครื่องดื่ม อ่ะน้ำ น้ำเป็นน้ำ น้ำเต็มไปด้วยน้ำแข็งเนาะค่ะเนาะจุดนี้เนาะค่ะ เต็มไปด้วยน้ำแข็ง
เอาไป เดี๋ยวห้าว่าข่อยบ่แน่เดี๋ยวบ่ได้กุ้งมากินนี่ห้าว่าข่อยบ่แน่
เดี๋ยวพาพี่พาน้อง
เงินเท่านี้
เขามาชม ห้องครัวเนาะค่ะ นี่คือครัว นี่คือครัวเด้อค่ะเด้อ ครัว นี่คือครัว เมื่อกี้ได้คนเสิร์ฟเลยค่ะทุกคนคนเสิร์ฟ อันนี้คือผัก นี่ผักเนาะค่ะเนาะ ผัก นี่คือบรรยากาศอยู่ครัวเด้อค่ะเด้อ ครัว ผักมีสี่ใบ เตรียมงานมื้อนี้จะคึกคัก แน่ค่ะทุกคน เพราะว่างานเราก็จะพรุ่งนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สาวสาวสาวๆสวัสดีค่ะสาวสาวๆลูกสาวยายเพ็ญ เสื้อสีเขียวๆเนาะค่ะเนาะอันนี้กับเพื่อนๆลูกสาว สาวแอร์โฮสเตสทั้งหลาย มาซอย หั่นผัก อันนี้กับสาวแอร์คือกันนั่งข้างๆ <laughs> อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศ การหั่นผักหั่นผัก นี่นะคะเด้อ ทุกคนก็รวม ทำบุญนำกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ครัวของเรา อันนี้ก็กุ๊กกุ๊ก สวัสดี FC ยายเพ็ญหน่อยค่ะ ทาง YouTube กุ๊กนะคะกุ๊กกุ๊กประจำครัวของเรา อันนั้นก็ใช่ค่ะ เยอะค่ะ ทุกคน แม่ครัว บางส่วนเพิ่นกับไปอาบน้ำอาบทาบ่ทันได้ออกมาเนาะค่ะเนาะ ยังไม่ออกมาอ่ะถังอยู่ตรงนี้ก็สิเต็มไปด้วยเนื้อหมูเนื้อหมูเนาะค่ะเนื้อ หมู ทางคุณก็จะเป็น คนล้างถ้วยล้างชามโอ้ได้บุญได้กุศลหลายๆขอให้ได้บุญได้กุศลเยอะๆอันนี้ก็เป็นคนล้างถ้วยคนล้างถ้วยแห่งได้บุญหลาย สวัสดี FC ยายเพ็ญหน่อยค่ะ อันนี้ก็ใช่ ได้บุญเยอะ งานบุญนะคะ บรรยากาศ ยายเพ็ญก็ขอโทษขออภัยบ่ได้ อัปเดตบ่ได้ ให้พี่ให้น้องเบิ่งหลายมื้อเนาะค่ะค่าตะยากเด้อค่ะเด้อ FC ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนที่ติดตามยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก ผัก ผักผัก ผัก คืนนี้ ทำกับข้าวอย่างหนักเลยค่ะทุกคน ทำกับข้าวอย่างหนักคืนนี้ บรรยากาศครัวเนาะค่ะเนาะ ให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าครัวของเฮาจะใหญ่มากๆใหญ่มากๆบอกแขกเยอะ แขกมาร่วมงานเยอะมากๆนี่ก็กุ๊กเท่านั้นเนี่ยเดินเข้าไป บรรยากาศ ในช่วงเย็นของมื้อนี้เลยเด้อค่ะเด้อทุกคนของวันนี้ยายเพ็ญก็เอาให้พี่ให้น้องลงในมื้อนี้วันนี้ยายเพ็ญก็ขอโทษขออภัยอาจจะบ่ได้ทักทายกลับไปหาพี่หาน้อง โดยทันทีเนาะค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็สิเป็นงานแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายเพ็ญจะ ถ่ายทอดสดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมหมอลำนำกันเนาะค่ะ นี่คือบรรยากาศงานบุญเนาะค่ะเด้องานบุญ งานบุญแม่ครัวของเฮาก็ไป อาบน้ำอาบท่ายังบ่ทันได้ออกมากันเนาะค่ะ นี่คืองานบุญ งานบุญอุทิศส่วนกุศล หาพ่อพิมพาเจียมศรีพ่อยายเพ็ญเนาะค่ะ ด้านหน้าตรงนี้ก็สิ เป็นพระเพิ่นนั่ง เนาะค่ะ นั่งให้ศีลให้พรนั่งฉันอาหารอยู่ตรงนี้ค่ะ ส่วนหมอลำเนาะค่ะเนาะก็สิอยู่ใกล้ๆบ้านยายเพ็ญเพราะว่าพื้นที่บ้านแม่ยายเพ็ญจะแคบบ่สามารถที่จะตั้งเวทีหมอลำได้เนาะค่ะหมอลำก็เลยจะเอาออกไปด้านนอก ซึ่งเป็นที่ของยายเพ็ญนะคะทุกคน เป็นที่ของยายเพ็ญอยู่ด้านหน้าเนาะค่ะเนาะ FC ที่อยู่ไกลๆเด้อค่ะเด้อที่ติดตามยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกกับมาเบิ่งหมอลำนำกันเด้อค่ะ มาชมหมอลำด้วยกัน คลิปนี้ยายเพ็ญก็มาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศช่วงเย็นเนาะค่ะ ในช่วงเย็น ทักทายช่วงเย็น ขอให้พี่ให้น้องสุขุสุขคนรักษาสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย